แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับกล้องที่เป็นกระแสไปก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะมาช้านิดนึงเพราะว่าไปเรียนรู้มันอยู่ว่ามันเหมาะกับใครอะไรยังไงนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็หล่อมากๆเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับ Fuji X Half นะครับ แล้วก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันน่าใช้แค่ไหนหรือว่ามันเหมาะกับใครบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Snapshot อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าหากใครสนใจกล้องตัวนี้หรือว่าซื้อกล้องตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถสอบถามทางร้าน Snapshot ได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปผมด้วยนะครับ กล้องที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันเป็นสี charcoal นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ผมเนี่ยชอบที่สุดแล้วนะครับในบรรดา 3 สีนะครับ สีที่มีให้เลือกเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ก็คือ Silver นะครับ แล้วก็มี Black แล้วก็มี charcoal ตัวนี้ก็คือสี charcoal นั่นเองนะครับ จะออกแบบเทาๆเงินๆแบบมีความสวยงามมากเลยแบบเห็นครั้งแรกเราก็คือชอบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดู body กันดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมายังไง ก่อนอื่นนะครับผมขอมาเล่า first impression ก่อนสำหรับการเจอกล้องตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่2นะครับครั้งแรกที่ผมเจอนะครับผมเจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่เอามาอวดผมนะครับ ก็ ชื่อเจมนะครับทำช่องเจมจี้จุดเนี่ยเขาเอามาอวดผม ผมก็เลย ได้เห็นก่อนนะครับ ซึ่งครั้งแรกที่เห็นเนี่ยมันเป็นกล้องที่สวยมากๆนะครับ แล้วยิ่งเจอสีนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากได้มากๆกับกล้องตัวนี้นะครับ เป็นความโชคดีอีกเช่นกันที่ทางร้าน Snapshot เนี่ยอยากให้ทำรีวิวตัวนี้พอดี ก็เป็นโชคของผมด้วยที่ทำรีวิวออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้จับกล้องตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าวัสดุมันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่พอได้จับแล้วเนี่ยจริงๆมันคือเหมือนเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยเดี๋ยวหยิบ เสียงมันประมาณนี้เลย แต่ทางฟูจิเนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้แบบตรง target ของเขาแหละว่าเขาอยากทำกล้อง ดิจิตอลสไตล์ฟิล์มแล้วเป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว แล้วทำออกมาในรูปแบบนี้ถ่ายแนวตั้งนะครับ ปกติเราจะชินกับกล้องเวลาเราถ่ายแนวตั้งเราต้องพลิกอย่างนี้ถูกไหม แต่ตัวเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราต้อง จับอย่างเงี้ยคือแนวตั้ง เพราะว่ามันเป็น half frame นั่นเองนะครับคำว่า half frame คืออะไรนะครับคำว่า half frame นะครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยค่าฟิล์มเนี่ยมันจะแพงใช่ไหมครับ มันก็เลยมียุคหนึ่งที่คนคิดค้นว่าทำยังไงให้ประหยัดค่าฟิล์มได้มากขึ้นนะครับ เขาก็เลยทำวิธีการแบบ half frame ขึ้นมา สมมติว่าเรามีฟิล์ม 1 แผ่นที่ถ่ายได้แค่ 36 รูปใช่ไหมครับ ถ้าถ่ายเต็มฟิล์มเนี่ยเขาก็เลยทำเป็น half size มาครับ เพื่อที่ว่าจาก 36 เนี่ยเราจะได้ 72 รูปนั่นเอง ก็คือถ่ายครึ่งเดียว เป็นการประหยัดฟิล์มนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ภาพมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากวัสดุที่เป็นพลาสติกแล้วนะครับ ที่ผมคิดว่านะ เพราะว่ามันดูเหมือนพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกที่ไม่กองแกงนะ มันเป็นพลาสติกที่แบบดูเหนียวดู แข็งแรงอยู่นะครับ อันนี้ด้านบนนี้นะครับจะสลักคำว่า Fujifilm X Half Fuji เนี่ยเขาเก่งนะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเขาทำทรงกล้องออกมาทีไรเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยอยากได้ทุกรอบเลย ด้านบนนะครับนอกจากคำว่า Fuji X Half เนี่ยถัดมานะครับจะมีรูสำหรับรับเสียงนะครับ น่าจะเป็นรูไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ตรงนี้แล้วถัดมานะครับจะเป็น cold shoe นะครับ ซึ่งผมก็แอบเอ๊ะนิดนึงนะครับ ตอนที่ได้มาครั้งแรกเนี่ย cold shoe มันเป็นแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบตัวรับข้อมูลหรือว่าอะไรที่ทำให้เราใช้งานอุปกรณ์นอกได้นะครับ มันก็คือเป็น cold shoe ที่สำหรับแบบใส่ไว้เฉยๆนะครับ ไม่สามารถใส่แฟลชนอกได้ พูดอย่างนี้ดีกว่า น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเราต้องการใส่ไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย แนะนำเป็นไฟ LED นะครับ เพราะว่ามันแค่แบบมีหน้าที่เอาไว้วางเฉยๆนะครับ อันนี้แบบเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เสียดายไปนิดนึงนะครับ ถ้าใช้แฟลชนอกตัวเล็กๆได้เนี่ย มันจะทำให้กล้องตัวนี้แบบเพิ่มประสิทธิภาพไปได้อีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหาไฟ LED มาใช้กันนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นตัวชดเชยแสงนะครับ ซึ่งผมชอบมากตรงนี้ เป็นปุ่มที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ปุ่มชดเชยแสงตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีนี่ ผมเรียกมันว่าคันโยกแล้วกัน ซึ่งเวลาที่เราเปิดกล้องมันจะเด้งขึ้นมา นี่มันจะเด้งขึ้นมาเอง กล้องก็จะติด มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราระลึกถึงความแบบใช้กล้องฟิล์มนะครับ จุดเด่นของกล้องตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยถ่ายภาพแรกแล้วเนี่ย ถ้าเราสับคันโยกหนึ่งทีเนี่ย มันจะทำการถ่ายภาพคู่กันนะครับ เหมือนมันจะถ่ายภาพแรกแล้วก็สับคันโยกปุ๊บ ก็ถ่ายอีกภาพหนึ่งมาคู่กัน ถ้าเราไม่เอาแบบภาพคู่กัน เราก็แค่สับไปอีกทีนึง มันก็จะยกเลิกนะครับ ฟังก์ชันนี้ ส่วนถ้าเวลาที่เราดันคันโยกกลับมา มันจะเป็นการ preview รูปก่อนหน้านี้ที่เราเคยถ่ายไว้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเนี่ย เดี๋ยวสับให้ดูนะ ชึบ นี่ก็คือรูปผมก่อนหน้านี้ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเล่าเรื่องเวลาถ่ายภาพที่1 แล้วเราอยากดูว่าภาพเมื่อกี้เราถ่ายอะไรไป เราก็แค่กดคันไกเนี่ยค้างไว้ เพื่อดูว่า อ๋อ รูปต่อไปโอเค ฉันจะเล่าอีกแบบนึงนะครับ แล้วมันก็บอกด้วยนะ รูปแรกผมถ่ายฟิล์ม Simulation นี้ไป แล้วรูปที่2 เราจะถ่ายฟิล์มตัวอื่นก็ได้เช่นกัน หรือว่าเราจะเล่าแบบว่าภาพนิ่งรูปที่1 เป็นวิดีโอภาพที่2 ก็สามารถทำได้เช่นกัน อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะชอบมากๆเลย คือเหมือนเราได้ลองถ่ายแบบสมมติว่าผมไปทะเล ผมก็ถ่ายภาพทะเลมา แล้วผมอยากเล่าว่าบรรยากาศนะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็ถ่ายวิดีโอแบบรอบๆบรรยากาศมาเหมือนตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าผมถ่ายสุนัขผมเนี่ยนะครับ ดาวนิน ชื่อดาวนิน มันก็ถ่ายภาพนิ่งเขาไว้รูปนึง อีกภาพนึงผมก็แบบเล่นกับมันเพื่อให้ภาพเนี่ยมันไม่ดูนิ่งเกินไป มันก็เป็นการเล่าที่แบบเก๋ดีเหมือนกันนะ
เองอาจารย์
เดี๋ยวก็โตขึ้นก็ไปทำ ให้มันสวย
ไหน ขอมือ ข้อมือ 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 ไหน
หันหน้าไปทางนู้นมันไม่ได้
ถัดมานะครับมาดูที่ตัว Viewfinder นะครับ ซึ่ง Viewfinder เนี่ยเป็น Viewfinder ที่ส่องปุ๊บทะลุไปเลย คือส่องแล้วทะลุไปเลยมันไม่ได้สะท้อนขึ้นมาจากเซ็นเซอร์มันนะ อันนี้ผมลองแล้ว เหมือนกล้องใช้แล้วทิ้งที่ทุกคนอาจจะเคยจับเคยใช้กันนะครับ เวลาเราส่องอย่างเงี้ย ภาพมันจะอยู่แบบเยื้องๆไปนิดนึงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ส่องไปภาพมันก็จะแบบไปทางซ้ายนิดๆ เราก็ต้องเผื่อ ไม่ใช่ว่าเราเล็งไปตรงเนี้ย มันจะออกมาเหมือนที่ภาพที่เราเห็นใน Viewfinder นะ มันต้องเผื่อนะครับ ถ้า safe เลยก็คือดูหลังจอนะครับ จบง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็น Viewfinder นะครับ ถัดมานะครับ ส่วนที่ชอบมากๆก็คือตรง Film Simulate Film Simulate เนี่ยมีมาให้ถึง 13 ตัวนะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ซึ่งโทนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นโทน Classic Next นะครับ จะให้โทนภาพที่แบบ contrast ดีมาก แล้วก็สีเขียวแบบซีดๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นโทนที่ผมชอบมาก แล้วก็มีพวกโทน Reala Ace ตัวฮิตๆที่คนชอบกัน Classic Chrome นะครับ Astia มีให้เลือกหลายโทนเลย ที่ผมชอบอีกอันนึงน่าจะเป็น Across นะครับ ก็คือภาพขาวดำนั่นเองนะครับ Film Simulation เรียกว่าใช้งานง่ายมาก อันนี้เป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งเลยนะ แล้วการ touch screen เขาเนี่ยมันตอบสนองกับนิ้วเราได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับเนี่ยมันไม่ได้สไลด์ยากเนาะเนี่ยปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมอาจจะไม่ถนัดแต่ปกติแล้วมันไม่ได้สไลด์ยากขนาดนั้น ถัดมาก็จะเป็นจอนะครับที่แสดงภาพที่เราถ่ายทุกอย่างไว้ หรือว่าเราจะใช้ในการถ่ายภาพก็ได้เช่นกันเห็นไหมนี่ แล้วด้านข้างของจอกับตัวสไลด์ฟิล์มซิมนะครับ จะเป็นเหมือนหนังนะครับ อันนี้ให้ feel สัมผัสที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับมาดูด้านข้างนะครับ จะเป็นที่สำหรับเปิดแฟลชปิดแฟลชนะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้เลย แล้วด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ Type C นั่นเองนะครับ ไอช่อง Type C เนี่ยสำหรับเสียบชาร์จ แล้วก็ในกล่องของเขาเนี่ยเขาจะให้ไอตัว Type C to Jack 3.5 มาด้วยนะครับ เผื่อว่าใครอยากต่อไมค์นอกใช้ก็สามารถต่อเข้าช่องนี้ได้เลย และถัดมานะครับจะเป็นปุ่ม Still กับ Movie นะครับ ที่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ Still Movie ก็คือตามชื่อเลยครับ Still ก็คือถ่ายภาพนิ่ง Movie ก็คือถ่ายวิดีโอนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเราสามารถกดถ่ายภาพนิ่ง เป็นโหมด Still ปุ๊บ แล้วเราเปลี่ยนเป็นโหมด Movie เมื่อกี้ผมเปิดแฟลชไว้ แล้วแฟลชของเขาเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับ มันไม่ได้เป็นแฟลชแบบแฟลชจริงๆอ่ะ มันเป็น LED แฟลชนะครับ เวลาที่เรากดไปโหมด Movie เนี่ย มันก็จะทำการติดเลย เห็นไหม ไฟมันจะติดทันที สมมติผมกลับมาโหมดภาพนิ่งไฟมันก็จะปิดเหมือนมันเป็น LED ที่ช่วยเปิดหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม play นะครับที่เราสามารถกดดูรูปย้อนหลังได้นั่นเองครับ ถัดมาดูด้านล่างนะครับ จะเป็นเกลียว 1/4 นะครับ แล้วก็ช่องใส่แบตนะครับ แล้วก็ช่องใส่เมมนะครับ ช่องใส่เมมเนี่ยเราสามารถใส่ SD card ได้เลยนะครับ เมมที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็น SanDisk 64 กิกเรียกว่าถ่ายได้ 5-6 พันรูปเหลือๆเลยนะครับ ใส่เมมเดียวเนี่ยเที่ยวได้ทั้งเดือนแน่ๆครับ มีข้อสังเกตเล็กน้อยครับ ตรงเกลียว 1/4 เนี่ย ถ้าหากว่าเราใส่ไอ้ plate ขาตั้งกล้องไปนะครับ เราอาจจะเปิดช่องใส่แบตไม่ได้นะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกกล้องสไตล์นี้ก็ถือง่ายๆ สบายๆ มือเดียวนะครับ น้ำหนักเนี่ยตัวนี้อยู่แค่เพียง 240 กรัมนะครับ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยลองถือ iPhone 16 Pro ขึ้นมานะครับ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็ขนาดก็พอๆกับ iPhone 16 Pro กับที่ผมใช้เลยนะครับ ไม่ใหญ่เท่า Pro ด้วยซ้ำนะครับ แต่ความหนาอาจจะมากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่น้ำหนักเรียกว่าเบามากนะครับ ห้อยคอหรือห้อยมือไปเนี่ย เดินถ่ายสนุกแน่นอนถ่ายได้ทั้งวันครับ ต่อกันที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น aspherical lens นะครับ ให้มาแบบเล็กๆ น่ารักมากๆนะครับ แล้วด้านข้างเนี่ยจะมีตัวสำหรับปรับค่ารูรับแสงนะครับ เนี่ยปรับได้ตั้งแต่ 2.8 ไปถึงออโต้นะครับ ก็คือสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 11 นะครับ นี่เราสามารถหมุนอย่างนี้ได้เลย เท่มาก อันนี้ก็เป็นส่วนที่ชอบมากๆนะครับ เลนส์ตัวเนี้ยจะมีระยะเทียบเท่ากับกล้อง full frame เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 32-33 มิล เรียกว่าเป็นระยะที่ถือไปถ่ายได้แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ แบบระยะสายตามนุษย์เลย ถ้าเทียบกับประมาณนั้นนะครับ ความสามารถในการถ่ายของกล้องตัวนี้จะถ่ายได้แค่ JPEG นะครับ ถ้าใครหวังว่าซื้อไปแล้วอยากปรับแต่งภาพเนี่ยก็ผมว่าไม่น่าเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาให้ฟิล์มซิมชดเชยแสงอะไรเท่านี้ผมก็ว่าเพียงพอแล้วนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่ามีลูกเล่นเยอะพอควรที่ทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพจบหลังกล้องได้ ส่วนความละเอียดของวิดีโอนะครับจะอยู่ที่ 1080 x 1440 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเฟรมที่เป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเราอยากได้แนวนอนเนี่ยเราก็แค่พลิกถ่ายนะครับ จะทำให้เราได้วิดีโอแนวนอนนั่นเองครับ ตัว Fuji X Half นะครับ นอกจากที่จะมีฟิล์ม Simulate ให้เล่นแล้วเนี่ย มันยังมีตรงนี้ให้เล่นอีกนะครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเป็นกิมมิคที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ให้เราสไลด์มาที่ขวามือนะครับ แล้วก็กดแบบคำว่าฟิลเตอร์เลย จะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นเยอะมากๆนะครับ จุดเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอฟเฟกต์ Light Leak นะครับ ก็เรียกว่าแสงรั่วนั่นเองนะครับ เวลาถ่ายฟิล์มเมื่อก่อนเขาเรียกว่ามันจะมีแสงอะไรมาพาดเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยที่ผมอ่านมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 30 แบบนะครับ 30 แบบนี่คือไม่ใช่ว่าเราถ่าย 1 2 3 แล้วมาเรียงนะ มันจะ random จาก 30 แบบเนี่ยมาโชว์ในภาพนะครับ กลายเป็นว่าถ้าเราถ่ายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกแบบไหน ซึ่งก็เป็นกิมมิคที่ดีมากๆของโหมดนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวก Fish Eye Halation นะครับ Mirror อันนี้ก็ค่อนข้างชอบนะทำให้เราแบบ create ภาพได้มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีพวกตัวฮิตๆก็เป็น Double Exposure นะครับ แล้วก็มีพวก Toy Camera อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองทุกตัวนะครับ แล้วก็มีพวก Pop Color High Key Low Key มี Dynamic Tone Soft Focus แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ เป็นการที่เราเลือกถ่ายสีใดสีหนึ่ง สมมุติว่าผมเดินไปที่ถนนนะครับ แล้วผมเจออะไรที่เป็นสีแดงหรือวัตถุที่เป็นสีแดงเนี่ย อย่างกรวยบนถนนนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสีแดงเด่นๆ แล้วรอบๆเนี่ยเป็นโทนขาวดำเนี่ย กล้องตัวนี้เนี่ยก็สามารถจบหลังกล้องได้เลยนะครับ ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เราเนี่ย create อะไรต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ กับการที่เราจบหลังกล้องไปเลย ไม่ต้องเอามาคิดทีหลังว่าเราต้องทำยังไงกับภาพนั้นนั่นเองครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เป็นกิมมิคของกล้องตัวนี้เลยก็คือ สมมติว่าวันนี้ผมออกไป challenge ตัวเองแล้วกัน อยากถ่ายฟิล์มสักม้วนหนึ่งนะครับ เราก็เลือกสีตรงนี้ก่อน เลือกสมมุติว่าผมเลือกเป็น across วันนี้อยากถ่ายขาวดำนะครับ แล้วผมจะสไลด์ลงมาปุ๊บ เลือกคำว่า Film Camera Mode นะครับ คุณเลือกฟิล์มตัวนี้ใช่ไหม ผมกดโอเคปุ๊บ เลือกภาพที่เราต้องการถ่ายนะครับ สมมุติว่าผมเลือก 36 ภาพ กด Start หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะ คือสมมติว่าผมกดถ่ายไป ชึบ เห็นไหม ว่าผมจะไม่สามารถดูภาพได้ แล้วเลขมันจะ run 1 number นะครับ เลข 1 ขึ้น แล้วมันจะ run ไปจนครบ 36 ภาพ เราถึงจะเห็นภาพทั้งหมด อันนี้ก็เป็นกิมมิคนะครับสำหรับใครที่ชอบความฟิล์ม ชอบความ challenge ตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถามผมไม่ได้ชอบโหมดนี้เท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบถ่ายไปดูภาพไปนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าถ้าวันไหนแก้เซ็งแก้เบื่อแล้วกันว่า เราออกไปถ่ายดีกว่า ว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่สามารถดูหลังจอได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องแบบ ส่องอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ เราต้องกะเฟรมเอานะครับ ก็ถ้าใครมีกล้องตัวนี้ไปถ่ายเล่นกับเพื่อนก็น่าสนใจมากเลยครับ นี่ครับ การที่เราไปถ่ายมาเนี่ย ภาพมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ แบบเป็นฟิล์มเรียงกันสวยๆเลย อันนี้ก็เป็นภาพที่ Snapshot เขาส่งมาเป็นตัวอย่างให้ผมดูนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของกล้องตัวนี้นะครับ ให้ความรู้สึกแบบว่าฟิล์มๆเหมือนกันนะ เวลาที่เรามาดูแบบภาพที่มันปริ้นออกมาแล้วเงี้ย มันก็เป็น feeling ที่รู้สึกดีอีกแบบหนึ่งนะครับ มาสรุปกันดีกว่าครับว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นกล้องที่ทำมาเพื่อให้เราเนี่ยสนุกสนานกับการถ่ายภาพแล้วกันนะครับ ผมขอสรุปไว้แบบนี้ มันไม่ใช่กล้องที่หวังคุณภาพมากขนาดนั้นอะ ต้องบอกตรงๆนะ อันนี้ด้วยความที่มันเซ็นเซอร์ 1 นิ้วด้วย แต่ไม่ใช่ว่ามันขี้เหร่นะ มันดีเลยแหละ เพราะว่าผมเนี่ยได้เอาไปถ่ายรูปลูกเนี่ยครับ เพิ่งเกิดมาเลย ก็รู้สึกว่าเวลาที่มันถ่ายแล้วแสงมันพอเนี่ย มันก็ให้ feel ภาพที่ใช้ได้เลยนะ ลงโซเชียลหรือว่าจะปริ้นออกมาเป็นภาพแบบ 4x6 หรือว่าเป็นภาพ A4 อย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เป็นกล้องที่ไม่ได้น่าเกลียด ถ้าคุณซื้อไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องถ่ายเล่นนะ ย้ำว่าเป็นกล้องถ่ายเล่น ไม่ใช่ซื้อไปแล้วอยากถ่ายงานกับกล้องตัวเนี้ย อยากเอาไปทำงานเป็นหลักเนี้ยไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมีกล้องอยู่แล้ว1ตัว แล้วอยากมีกล้องที่ full fill แล้วกัน อยากลองเล่นฟิล์ม Simulation ของ Fujifilm ที่เป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็อยากลงแค่โซเชียลอะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับใครที่อยากได้กล้องที่ทำให้เราสร้างสรรค์อะไรได้เยอะแยะมากมายกับฟิลเตอร์ของเขากับฟิล์มซิมของเขาหรืออะไรหลายๆอย่าง มันเป็นกล้องที่ถ่ายสนุกอะเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าไฟล์ของมันเนี่ยด้วยความที่มันถ่ายได้ JPEG ด้วย ถ้าหวังว่าจะซื้อไปถ่ายรูปมาแล้วขุดขุดขุดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะอยู่แล้ว แต่คุณภาพที่ได้กับกล้องตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเพียงพอต่อการลงโซเชียลหรือว่าการโชว์ภาพกับสมัยนี้แล้วอะมันเหลือๆแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยเซ็นเซอร์เท่านี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับ มันเป็นกล้องที่เล็กมากๆแล้วการพกมันไปเนี่ยไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ไม่ทำให้เรารู้สึกลำบาก วันไหนที่ผมไปเดินเล่นในสวนหรือว่าไปอะไรที่มันไม่ได้แบบจริงจังไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ อย่างที่ผมไปหัวหินมาอย่างเงี้ยผมก็ได้ลองกับกล้องตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่รู้สึกว่าไม่เป็นภาระกับเราแล้วกัน ใส่กระเป๋ากางเกงได้นะครับ หรือว่าเราจะติดไว้ในรถก็ได้ เพราะว่ามันเล็กมากๆนะครับ แล้วก็มันให้ feeling ภาพที่อบอุ่นรู้สึกสนุกสนานนะครับในการใช้งานด้วย แล้วเราส่งให้เพื่อนใช้เนี่ย เพื่อนก็ใช้ง่ายๆถ่ายแบบโหมด auto กันเลยนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือฟิล์ม grain ของ ฟูจินี่แหละ เวลาที่ผมใส่ grain เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน fulfill ภาพผมชอบให้ภาพผมเนี่ยมี grain นะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกแบบเดียวกันไหมนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกสนานมากๆเลยกับการใช้กล้องตัวนี้ก็คือการใช้ filter effect นะครับ filter effect มีให้เล่นหลายตัวนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรก อย่างเช่นเอฟเฟกที่เป็น mirror นะครับ เขาเรียกมันต่อยอดความคิดเราไปได้อีกก้าวหนึ่งเลยนะ จากที่กล้องเนี้ยมันเป็นกล้อง half frame และถ่ายได้2ภาพ มันก็จะมีลูกเล่นอื่นๆมาให้เราเล่นอีกนะครับ โดยที่เราสามารถจบหลังกล้องได้เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือ frame size นะครับ ที่เป็นรูปคู่กัน2รูปนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถ custom ได้อีกเนาะว่าเราอยากให้เส้นตรงกลางเนี่ยมันเป็นเส้นแบบไหนนะครับ เป็นเส้นแบบตรง เป็นเส้นแบบหยักๆแบบที่ผมขึ้นรูปให้ดู อันนั้นผมไม่ได้ทำเลยนะ คือผมอะจบจากกล้องตัวนี้เลยนะครับ เราสามารถกำหนดขนาดของเส้นตรงกลางได้ด้วยว่าให้เล็กหรือหนาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาค่อนข้างใส่ใจนะ ถ้าในอนาคตอย่างเงี้ยเขาสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์มาได้ แล้วก็เพิ่มกรอบให้เราหลายๆแบบ หรือว่าเป็นกรอบขาวที่เป็นรูปเดี่ยวเนี่ย ถ้าทำอย่างนั้นออกมาได้ ผมว่ามันจะเป็นกล้องที่ สนุกมากนะครับ แล้วก็ถ่ายลงโซเชียลสนุกเลย เพราะว่ายุคนี้ยังไงเราก็ลงรูปแนวตั้งกันเป็นหลักอยู่แล้วเนาะส่วนเรื่องราคานะครับ กล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 25,990 นะครับ ก็เรียกว่าเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากใครอยากสนับสนุนคลิปผมนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนทางร้าน Snapshot หรือว่าคลิกตรง Product YouTube ด้านข้างผมนะครับ ว่าผมแปะอะไรไว้บ้างนะครับ และก่อนจากกันนะครับ ผมฝากบอกโปรโมชั่นของร้านนะครับสำหรับใครที่ซื้อกล้อง Fuji ที่ร้าน Snapshot นะครับ เขาจะให้ voucher นะครับสำหรับ Print Contact Sheet แบบนี้ฟรีนะครับ ขนาด 5.3 คูณ 8 นิ้วนะครับ ในมือผมก็เรียกว่าจะปริ้นแบบเรียงรูปแบบนี้นะครับปริ้นด้วยเครื่องปริ้นของทางฟูจิเลยนะ ไม่ใช่แบบเครื่องปริ้นทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่ร้านยังมีบริการปริ้นอีกขนาดหนึ่งด้วยนะครับ ก็เรียกว่า 2 ขนาด เลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ซื้อกล้องหรืออยากไปลองปริ้นกับทางเขาเนี่ยเขาก็มีบริการเช่นกันนะครับ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สรุปแล้วกันนะครับว่ามันเป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่อยากเอาไปถ่ายเล่น หรือว่าอยากมีกล้องตัวหนึ่งที่ไม่ต้องเปลี่ยนเมมบ่อยๆแล้วกันถ่ายทุกอย่างนะครับที่เจอ โคตรประหยัดเมม แล้วเจอกันครับคลิปหน้า บาย